ไม่นะฉันไม่เกี่ยวด้วยแล้วฉันจะกลับบ้าน
น่าหัวเราะจริงๆ เจ้านี่น่ะ มันโง่
Round one. Fight!
เฮ้ย ยา เจ็ดยา ยา
จะสอนให้รู้ก็ได้
ยา เฮ้ย ตายซะเถอะ
Ready.
แล้วยังไงล่ะ
เจ๊ อืม อ้า อ้า ยา ต้องแบบนี้สิ ยา
Perfect!
ฉันจะกลับบ้าน ฉันจะกลับบ้าน
เอาละเริ่มแล้วนะ
ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง จำใส่สมองเอาไว้ซะ
Round one. Fight!
จ้า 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 จ้าจ้าฮิบิกิร่างสวมเกราะ จ้า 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 โหดชะมัด จ้าจ้า จ้า ของนี้ต้องลอง คลื่นเสียงสลายมัน ฮ่า เอาละ จ้า จ้า สุดยอดเลยฮะ เด็กๆ
Perfect!
โย นี่แหละผลการฝึกฝนละ
ย่าปีศาจเอ้ย ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง จำใส่สมองเอาไว้ซะ
Round one. Fight!
เฮ้ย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  เฮ้ย ย่า เฮ้ย ย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ย่า เฮ้ย ย่า ไปแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย ย่า จ้า เฮ้ย ย่า ถ้าไม้ตายอัศนีถล่มปัตตภี ย่า ย่า ผมทำได้แล้วครับ
Perfect!
<laughs> ผมใช้แล้วได้ผลดีนะครับแบบนี้
คอยดูให้ดีเถอะว่าประกายที่แท้จริงของดวงอาทิตย์เจิดจ้าแค่ไหน
ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง จำใส่สมองเอาไว้ซะ
Round one. Fight!
ฮ่า ฮ่า เฮ้ย ฮ่า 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 ไฮเปอร์แค่สองเฮ้ย ฮ่า เฮ้ย ฮ่า ฮ่าเฮ้ย ฮ่า ฮ่า ย่าแกประเมินฉันต่ำไป ฮ่า ฮ่า
จะสอนให้รู้ก็ได้
ไม่เลวนี่ ฮ่า ฮ่า Hyper Clock Hyper Kick ฮ่า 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 คุณย่าเคยพูดเอาไว้ฉันเป็นศูนย์กลางของโลกถ้างั้นฉันจะช่วยโลกเอง
Perfect!
คุณย่าเคยพูดเอาไว้ ก๊อปปี้ฉันน่ะยังเร็วไปหมื่นปี
ขอโทษด้วยครับ รีบร้อนแบบนั้นเนี่ยจะรีบไปไหนเหรอครับ ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง จำใส่สมองเอาไว้ซะ
Round one. Fight!
เฮ้ย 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 พร้อมครับ วิชาลับสายคาสมะ Ultimate Mega Rider Shooting สมบูรณ์แบบ ขอทดสอบสภาพผิวหน้านะครับ Rider Shooting เฮ้ยพร้อมครับ เฮ้ย Rider Shooting ตายซะเถอะ <laughs> มันดูไม่ค่อยเท่เลยนะ
Perfect!
ให้ตายสิ ทำไมนายถึงชอบพูดจาหาเรื่องกันนักนะ
เราคือทายาทตระกูลขุนนางดิสคาวิลแห่งอังกฤษ
ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง จำใส่สมองเอาไว้ซะ
Round one. Fight!
เฮ้ยเฮ้ยยา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยา รู้ผลกันแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยยา ถ้างั้นก็ตายซะเฮ้ย Rider Slash
Rider Slash.
เพราะอัด ยา ยา ยายายา ฉันบอกแล้วไงที่นี่ไม่ใช่ที่ของนายอย่าเข้ามายุ่ง
Perfect!
การเดินทางยาวนานจบลงแล้ว
กางเกงลิงมันก็สำคัญอยู่นะ ถ้าวันนี้ยังมีกางเกงลิงใส่อยู่ก็โอเคแล้วล่ะนะ
แต่ฉันน่ะ ก้าวข้ามคำว่าสุดยอดไปเรียบร้อยแล้ว
Round one. Fight!
โย่ โย่ เฮ้ย อ้า โย่ฮ่า มอบพลังให้ฉันซะ
Yeah.
เตรียมใจเอาไว้
Yeah.
เฮ้ย
Yeah. Yeah. Yeah.
ถึงจะแพ้ต่อความโลภบางครั้งหนึ่งก็ตาม แต่มนุษย์ก็ยังเริ่มต้นใหม่ได้